สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นชุดข้อมูลสองตัวรัฐบาลนะครับ ชุดที่ห้าแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมลงข้อมูลให้ทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ก็พี่ๆท่านไหนนะครับพลาดชมนะครับ สามารถกลับไปรับชมย้อนหลังได้เลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปดูชุดข้อมูลกันนะครับ ในชุดนี้นะครับ เลขนะครับ ชนนะครับ หกเจ็ดห้าสองศูนย์นะครับ เลขที่ชนครับ เลขศูนย์นะครับ ปรากฏว่าชนนะครับ เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ก็ไปดูเลขที่เหลือนะครับ ศูนย์ถึงเก้านะครับ เลขชุดไหนบ้างที่ไม่มีนะครับ ศูนย์ หนึ่งนะครับ สอง สามนะครับ สี่นะครับ ไม่มีนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ว่ามีนะครับ ผมก็ สรุปได้ว่านะครับ ชุดนี้นะครับ เราจับข้อมูลได้นะครับ ชุดเลขเด่นนะครับ ได้เป็นชุด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์สามนะครับ แล้วก็ชุด ศูนย์สี่นะครับ ก็นี่เป็นชุดที่เป็นเลขชนนะครับ เลขศูนย์นะครับ ผมก็ลองพิจารณาดูนะครับ หรือว่านะครับ ถ้าเลขศูนย์ไม่มานะครับ ตัวเลขที่มีโอกาสนะครับ มามากๆนะครับ ก็จะเป็นชุด ที่เหลือนะครับ ด้านบนก็คือเลขหก เจ็ดห้าสองนะครับ ชุดด้านล่าง หนึ่งเก้าแปดสามนะครับ ก็ชุดนี้ไปจับ วินเข้าชุดได้เลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเลขนะครับ หกหนึ่ง หกเก้า หกแปด หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดสาม ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าแปด ห้าสาม แล้วก็ชุด สองหนึ่ง สองแปด สองเก้า สองสามนะครับ ก็นี่เป็นชุดข้อมูลนะครับ ชุดเต็มนะครับในชุดที่ห้านะครับ สรุปข้อมูลได้ตามนี้นะครับผม ก็พี่ๆนะครับชื่นชอบนะครับชุดไหนนะครับ หากชื่นชอบชุดเลขชนศูนย์นะครับ ก็ดูชุดด้านบนได้เลยนะครับ ชุดศูนย์นะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์สามนะครับ ศูนย์สี่นะครับ หรือว่านะครับถ้าชื่นชอบ ชุดวินนะครับ ก็จะเป็นชุดด้านล่างนะครับ เป็นชุดนี้เลยนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวนะครับผมจะลองมาจับชุดให้นะครับ ชุดเลขเด่นนะครับงวดนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับแปลว่าเลขศูนย์นะครับชนนะครับ ก็ถ้าเป็นเลขชนนะครับ จะเป็นชุดนี้เลยนะครับผม ชนตัวเดียวนะครับ เลขศูนย์นะครับ หรือว่านะครับ ถ้าชุดเลขชนศูนย์ไม่มานะครับ ก็ไปดูชุดที่มีติดหนึ่ง สอง สามนะครับ ไปดูนะครับมีชุดไหนบ้างนะครับ นี่เป็นชุด หกหนึ่งนะครับ หกสามนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดสามนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับ สองหนึ่ง สองสามนะครับ สองแปด สองเก้าด้วยนะครับ ในชุดนี้นะครับผมก็ มีข้อมูลตามนี้นะครับ ชุดเลขศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับ เลขชนนะครับ ก็พิจารณาดูได้เลยนะครับผม หรือว่าจะรอชุดสรุปนะครับ จากแอดมินสายหวยพารวยนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวช่วงใกล้วันหวยออกนะครับ ผมก็จะมาสรุปข้อมูลให้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับ ก็หากชื่นชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไลฟ์สายหวยไว้ด้วยนะครับ ไม่อยากพลาดชมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมทุกข้อมูลนะครับผม แล้วเจอกันในชุดหน้านะครับผมไลฟ์นี้ก็ สวัสดีครับ